เพื่อให้ได้พระคริสต์ แต่เขาต้องทิ้งตำแหน่งฐานะทุกอย่างที่เขามีมาโดยตลอด จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเขาเลือกฝ่ายเดิมเอาไว้ และปฏิเสธเรื่องพระคริสต์ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเขายังคงหวงบ้านเรือนของเขา รถม้าของเขา ผมมีคำถามนะครับ ถ้าเปาโลเขียนจดหมายฝากมาแล้วบอกว่า ข้าพเจ้าไม่สามารถไปหาพวกท่านได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยข้าพเจ้ากำลังซ่อมรถม้าอยู่ แล้ววันๆได้แต่ซ่อมรถ ซ่อมรถ ซ่อมรถม้าไปเรื่อยๆ ไม่ออกประกาศไม่ศึกษาพระวจนะ ไม่ทำงานเพื่อพระเจ้า ถามว่าวันนี้เปาโลรู้สึกยังไงครับในสวรรค์ ถามว่าถ้าเกิดเขาหาเงินหาทองหาอะไรทุกอย่างที่เขาต้องการได้เพื่อตัวเขาเอง เพื่อประโยชน์ของเขาเอง แล้วเขาตายไปวันนี้เขารู้สึกยังไง จดหมายฝากไม่มีชื่อของเขาอีกต่อไป คริสเตียนเหลือแต่จดหมายที่เหลือซึ่งมีเหลือไม่มาก แต่เพราะเขาสละพวกเราจึงได้เติบโตเพราะข้อเขียนของเขานี่เอง เอเมน รู้ไหมชีวิตของคุณเนี่ย คุณสามารถให้พระเจ้าใช้แล้วเกิดผลกับคนอีกมากมายได้ ชีวิตคุณจะเป็นเหตุให้คนอีกมากมายได้รู้จักกับพระเจ้า แต่ถ้าตอนนี้เรามัวแต่แสวงหาสิ่งซึ่งเป็นของโลก วันหนึ่งคุณขึ้นไปบนสวรรค์ คุณอาจจะจากไป แต่คุณก็จากบ้านที่ใหญ่โตที่คุณหามาได้ รถมากมายที่คุณหามาได้ คุณขึ้นไปบนนั้นคุณจะเสียใจมากที่สุด ที่ไม่มีใครติดตามคุณมาในสวรรค์แม้แต่คนเดียว เอเมน ให้เราแสวงหานะครับ แบบที่เปาโลทำ เรายังอยู่ข้อที่ 7 ใช่ไหม ผมอ่านต่ออีกนิดนึงนะครับ ข้าพเจ้าถือว่าสิ่งนั้นไร้ประโยชน์แล้วเพื่อเห็นแก่พระคริสต์ ที่จริงข้าพเจ้าถือว่าสิ่งสารพัดไร้ประโยชน์ เพราะเห็นแก่ความประเสริฐแห่งความรู้ถึงพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า เพราะเหตุพระองค์ข้าพเจ้าจึงได้ยอมสละสิ่งสารพัด และถือว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนหยากเยื่อ เพื่อข้าพเจ้าจะได้พระคริสต์ ให้เราเริ่มตระหนักได้แล้วนะครับ สิ่งที่คนต่างชาติแสวงหาในเวลานี้มันไร้ประโยชน์ในสวรรค์ สิ่งที่เรากำลังจะแสวงหาอยู่ในทุกวันนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับชีวิตนิรันดร์ที่เราจะอยู่ตลอดไป ให้เราแสวงหาพระเจ้าและพระเจ้าเพิ่มอาหารประจำวันให้เราดีกว่า แล้วเวลาพระองค์เพิ่มให้ผมเชื่อบ้านที่ใหญ่ที่คุณต้องการพระองค์ก็เพิ่มให้ได้ รถที่ดีที่คุณอยากได้พระเจ้าก็เพิ่มให้ได้ ดีกว่าไหม ได้บ้านได้รถไม่ต้องเหนื่อยนะ แต่เมื่อคุณจะไปสวรรค์คุณเอาคนเป็นพันไปกับคุณด้วย คุณเอาคนเป็นหมื่นไปกับคุณด้วย เอเมน เอาละ ถ้าเราต้องการอะไรที่อยู่เบื้องสูงเราต้องไม่มีอะไรรั้งตัวเราเอาไว้ พี่ชายผมก็เปิดธุรกิจเนี่ยนะฮะ ปีนเขาตอนนี้เขาทำไอ้ปีนเขาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อยู่ตรงนี้เองอยู่ใกล้ๆสมิตเวชที่สุขุมวิทนะฮะ ผมเคยดูเขาปีน ตัวเขาใหญ่กว่าผมนะผมไม่คิดว่าเขาจะปีนได้แต่เขาปีนได้เพราะเขามีชุด ลองคิดดูขนาดผมยังท้อเลยถ้าปีนขึ้นมาแค่เนี้ยแต่เขาปีนขึ้นไป อย่างกับสไปเดอร์แมน ไม่รู้ขึ้นไปได้ยังไง เขามีชุด เวลาเขาเดินทางไปเขาอาจจะมีเป้ไป นะแต่เมื่อเขาไปถึงที่แล้วเขาถอดเป้ออกแล้วเขามีชุดพิเศษของเขา เขามีที่รัดของเขาเอาไว้ ถ้าเราต้องการสิ่งซึ่งอยู่เบื้องสูงแล้วเรายังขนสัมภาระติดตัวกระวนกระวายเดี๋ยวฉันจะเอาอะไรกินเอาอะไรดื่มสิ่งเหล่านี้น่ะคือแอกที่ ทำให้คุณตกลงมาอย่างแน่นอน มันจะถ่วงคุณจะอ่านพระคัมภีร์อ่านไม่ได้นะฉันต้อง รีบไปทำงาน ฉันจะอ่านพระคัมภีร์ฉันจะอธิษฐานก็ไม่ได้ฉันมีอะไรต้องทำเยอะฉันต้องคิดเรื่องงาน ฉันต้องคิดเรื่องครอบครัวฉันต้องคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ นี่แหละคือสิ่งที่ถ่วงเราอยู่ แต่กลับกันถ้าเราเห็นคุณค่า ถ้าเราต้องการเราจะทำแบบอัครทูตเปาโลคือสละสิ่งที่ถ่วงเอาไว้ทำตัวให้เบาที่สุดแล้วปีนขึ้นไปหาสิ่งซึ่งอยู่เบื้องบน เอเมน ถามว่าตอนนี้น้ำหนักเราเท่าไหร่ สมมติ60แล้วกัน เราแบกของอีก60กิโลปีนขึ้นข้างบนได้ไหมครับ ไม่ได้ เราต้องปลดและเอาชุดใหม่พี่น้องครับเปาโลได้สอนเราในโคโลสีบทที่3เนี่ยถ้าคุณไปอ่านข้อหลังจากนั้นคุณจะพบเลยว่าเปาโลกำลังพูดถึงการปลด ถอดชุดเก่าออกแล้วสวมชุดใหม่เข้าไป ผมอยากให้เราอ่านกันตรงนี้นะครับ ชุดดังกล่าวนี้คือชุดอะไร แล้วเมื่อคุณปลดได้แล้วคุณสวมชุดใหม่ได้แล้วคุณจะสามารถแสวงหาสิ่งซึ่งอยู่เบื้องบนได้ นะครับ ไปดูโคโลสีบทที่3ด้วยกันนะครับ เรเนีย out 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 ขอบคุณพระเจ้านะครับสั่งคำเดียวได้ผล โคโลสีบทที่3นะ อัครทูตเปาโลได้กล่าวไว้ในข้อที่1นะครับถ้าท่านรับการทรงชุบให้เป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์แล้วก็จงแสวงหาสิ่งซึ่งอยู่เบื้องบนในที่ซึ่งพระคริสต์ทรงสถิตอยู่คือประทับข้างขวาของพระเจ้า และนั่นคือตำแหน่งของคุณเองด้วย จงเอาใจใส่สิ่งที่อยู่เบื้องบนไม่ใช่สิ่งซึ่งอยู่ที่แผ่นดินโลกความคิดแรกที่เข้ามาในสมองคุณเมื่อคุณตื่นคืออะไร คือพระเจ้าหรืออาหาร อาหารฝ่ายวิญญาณหรืออาหารในครัว นะ ถัดไปนะครับ ดูตั้งแต่ข้อที่ 5 เป็นต้นไป เหตุฉะนั้นจงประหารโลกียวิสัยในตัวท่านในภาษากรีกคือประหารอวัยวะ อวัยวะอาจจะเป็นแขนเป็นขาไม่ได้หมายถึงว่าให้เราเข้าครัวไปแล้วก็ไปตัดแขนตัดขาออกแต่ตัดความต้องการของเนื้อหนัง เวลาคุณจะอ่านพระคัมภีร์อวัยวะคุณมันจะขัดขวาง คุณจะตื่นขึ้นแต่เช้าใช้เวลากับพระเจ้าอวัยวะคุณมันก็จะขัดขวาง มันจะบอกนอนต่ออีกหน่อยนึงเอเมน หรือเวลาคุณจะมาโบสถ์เนื้อหนังคุณจะบอก โบสถ์เอาไว้ก่อน ขอกินอาหารเยอะๆก่อน จนเลยเวลาโบสถ์และเมื่อมาถึงโบสถ์ พอคุณตั้งใจจะฟังเนื้อหนังบอกหลับดีกว่า เอเมนประหารโลกียวิสัยในตัวท่าน มีการล่วงประเวณีการโสโครกการ ราคะตัณหาความปรารถนาชั่วและความโลภซึ่งเป็นการนับถือรูปเคารพผมมีคำถามหนึ่ง เป็นไปได้ไหมที่เรื่องเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับพี่น้องคริสเตียน ถ้าเป็นไปไม่ได้เขาจะเขียนไหมครับ เคยเห็นคริสเตียนล่วงประเวณีไหม ถ้าคริสเตียนล่วงประเวณีจะแสวงหาสิ่งซึ่งอยู่เบื้องบนได้ไหม ไม่ได้เขาก็ต้องแสวงหาแต่ว่าจะทำยังไงถึงจะซ่อนตัวได้ <laughs> ทำยังไงถึงจะไม่โดนจับได้เอเมน สิ่งเหล่านี้แหละที่เป็นตัวขัดขวางและเป็นน้ำหนักที่ถ่วงทำให้เราไปไม่ถึงนะครับถัดไปข้อ 6 เพราะสิ่งเหล่านี้พระอาชญาของพระเจ้าก็จะลงมาความโกรธของพระเจ้าจะลงมาถามว่าพระเจ้าโกรธไหมโกรธนะ ผมมีลูกผมรู้เลยว่าผมโกรธเป็น เอเมน เรารักลูกมากแล้วลูกไม่ทำในสิ่งที่เราเนี่ยจะให้ทำและสิ่งที่เขาอยากทำมันเป็นสิ่งที่อันตรายแล้วพูดเท่าไหร่ไม่ฟังโกรธไหมครับ รู้ไหมการดื้อดึงจะทำอะไรบางอย่างเราทำให้พระเจ้าโกรธได้เหมือนกันนะ แต่ผมเชื่อว่าเราปรารถนาให้พระเจ้ามีความสุขกับเรามากกว่าครั้งหนึ่งท่านเคยประพฤติสิ่งเหล่านี้ด้วยครั้งเมื่อท่านยังดำรงชีวิตอยู่กับสิ่งเหล่านี้นั่นคือชีวิตก่อนตายกับพระคริสต์ แต่บัดนี้สารพัดสิ่งเหล่านี้ท่านจงเปลื้องทิ้งเสียคำว่าเปลื้องทิ้งเสียคือการถอดออกเหมือนถอดเสื้อผ้า ถามว่ายากไหมในการถอดเสื้อผ้าไม่ยากเลยเปาโลกำลังบอกว่าการเปลื้องสิ่งเหล่านี้เป็น